บทที่ 1 กำเนิดอัจฉริยะสู่งานศาสนา เริ่มต้นในราชวงศ์สุย เมืองหลัวหยางปี พุทธศักราช 1145 คริสต์ศักราช 602 เด็กชายหนึ่งถือกำเนิดมาท่ามกลางบ้านอันเงียบสงบ เขาคือเสวียนจ้าง หรือที่คนไทยเรียกกันว่า พระถังซัมจั๋ง แม้ยังเยาว์วัย แต่เขากลับสนใจศาสนาอย่างลึกซึ้ง อ่านพระไตรปิฎกอย่างทะลุปรุโปร่ง และเริ่มตั้งคำถามกับความขัดแย้งของคำสอนต่างๆ ที่มีอยู่ในเมืองจีน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาตั้งปณิธานว่าสักวันหนึ่งจะเดินทางไปยังแผ่นดินต้นกำเนิดพุทธศาสนา อินเดีย บทที่ 2 เดินทางข้ามแดนต้องห้าม ในยุคของพระองค์ ราชวงศ์ถังห้ามมิให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศ ทว่าความศรัทธาแรงกล้าทำให้เสวียนจ้างตัดสินใจเดินทางอย่างลับๆ เพียงลำพังจากเมืองฉางอัน เขาออกเดินทางมุ่งสู่ตะวันตก ฝ่าทะเลทรายโกบีที่ร้อนระอุและเวิ้งว้าง พกเพียงน้ำจืดเล็กน้อย ตำราไม่กี่เล่ม และศรัทธาที่ไม่มีวันดับ เขาเดินทางนานกว่า 2 ปีผ่านเมืองต่างๆ เช่น กานซู่ ถูหลูฟาน คูเชอร์ แคชกา ผ่านภูเขาพามีจนเข้าสู่อัฟกานิสถาน บทที่ 3 ศึกษาอภิธรรม ณ แดนพุทธภูมิ เสวียนจ้างเดินทางถึงอินเดียและเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยพุทธยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น เขาได้พบครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เช่น พระศีลพัฒน์ เชวพารา ซึ่งสอนอภิธรรมและหลักปรัชญามาธยมิกาอย่างลึกซึ้ง อยู่ที่นั่นถึง 5 ปี จนกลายเป็นพระภิกษุชาวจีนที่ได้รับการยอมรับจากพระอินเดีย และมีการถกธรรมกันแบบเป็นทางการหลายครั้ง บทที่ 4 นำธรรมะข้ามหิมาลัย เมื่อถึงเวลากลับจีน เสวียนจ้างมิได้กลับมือเปล่า ท่านนำพระไตรปิฎกภาษาสันสกฤตกว่า 657 เล่ม และต้นฉบับหายากมากมาย ขนด้วยช้างถึง 20 เชือก เดินทางข้ามหุบเขาหิมาลัยและที่ราบสูงทิเบตเผชิญพายุหิมะ ความหนาวเหน็บและภูเขาโหดร้าย แม้ป่วยหลายครั้งและเกือบเสียชีวิตจากการตกเขา แต่พระองค์กลับมีจิตแน่วแน่ในภารกิจการเผยแผ่ธรรมะ บทที่ 5 แปลคัมภีร์และเผยแผ่ธรรมสู่แดนมังกร เมื่อเดินทางถึงเมืองฉางอัน ราชวงศ์ถังต้อนรับพระเสวียนจ้างอย่างวีรบุรุษ และมอบตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าการแปลคัมภีร์พุทธ พระองค์ตั้งหอแปลคัมภีร์ และใช้เวลาทั้งชีวิตในการแปลจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีน ผลงานมากกว่า 1,330 เล่ม เช่น พระสูตรวัดปรัชญา มหาปรัชญาปารมิตา และอื่น ๆ ท่านยังเป็นผู้สถาปนาการตีความแบบมาธยมิกาให้เข้ากับบริบทจีน และทำให้พุทธศาสนามหายานเติบโตขึ้นอย่างมาก บทส่งท้าย แสงธรรมส่องผ่านพันผา พระถังซัมจั๋งมิใช่เพียงนักแปลธรรมดา แต่คือสะพานระหว่างสองโลก คือพุทธภูมิของอินเดียกับแผ่นดินอารยธรรมจีน ชีวิตของท่านคือบทเรียนของความเพียร ความศรัทธา และการอุทิศตนเพื่อสัจธรรม แม้ท่านละสังขารไปในปีพุทธศักราช 1207 คริสต์ศักราช 664 แต่ผลงานของท่านยังคงส่องแสงแห่งธรรมสู่โลกยุคใหม่ไม่รู้จบ